ทุกคนกาแฟเช้าที่ทุ่งสงรีสอร์ทสวยมากดูมันเป็นคาเฟ่ ชมวิวแล้วก็มีแม่น้ำ นี่ฮะเราตั้งชื่อว่าแม่น้ำอะไรดีฮะ แม่น้ำทุ่งสวรรค์ดีไหมฮะนี่ดูสิ สวยมากมีฝูงปลามีจิ้งโจ้น้ำด้วยตรงนั้นจะมีฝูงกระต่ายนะฮะเป็นกระต่ายอยู่ตรงเนี้ยฮะ เดินไปนะฮะดูสิทุกคนอ่ะดูให้เต็มตา มีภูเขา มีเส้นทางรถไฟไปทุ่งสงชุมทางนะฮะเราก็จะเห็นต้นมะมุดต้นชมพู่อยู่ซ้ายมือนะฮะเดินไปทางนี้ได้เลยทุกคน นะฮะ มีร้านขนมอร่อยนะฮะอุ้ยสวยจังเลยมุมนี้ทุกคน นี่ฮะ ร้านกาแฟเดี๋ยวเราไปชงกาแฟไหมเพื่อจะโชว์ให้เห็นว่ามีบริการล้ำเลิศทุกคน นะฮะ สวยงามมากชงกาแฟ มีขนมปังมีกล้วยอ่ะทุกคนนี่ฮะ นะฮะ เราขั้นตอนแรกเราตักไมโลนะฮะกาแฟก็มีชาใครจะชงชานะฮะ นะอันนี้สวยงาม นะฮะ มีน้ำตาลอะไรฮะเขาเรียกน้ำตาลอ้อยใช่ไหม อุ้ยหอมจังเลยน้ำตาลอ้อยทุกคนสาธิตนะฮะอันนี้สาธิต หอมกรุ่นทุกคน อ่ะเยอะไปไหมอ่ะ แล้วก็มีที่คนให้ด้วยทุกคนอ่ะดูวิวไปพลางๆแล้วระหว่างคน เนี่ยฮะ อ๋อมีขนมของขายเป็นรถอ๋อเขามีของทอดเหรอตรงอ๋อวันนี้วันจันทร์เนาะอาจจะต้องมีของขายตรงนั้นด้วยเหรออ๋อ เห็นไหมฮะทุกคนนี่ นะแล้วก็ถนนเส้นนี้ไป มี เห็นไหมฮะ มีรถผ่าน สวยนะฮะ นี่ฮะขนมปังเป็นแบบแนวเวเฟอร์ ขนมไส้ส้มสับปะรดประมาณอย่างเงี้ยอุ้ยตายแล้วมี อันนี้เป็นกล้วยฮะทุกคนฟรีนะฮะ บริการฟรีเลิศล้ำมากนะครับทุกคน เราเอาไปทำไปถ่ายนั่งให้ดูยั่วน้ำลายใครจะมาเที่ยวทุ่งสงรีสอร์ทนะฮะ เดินตามมาทุกคนนี่ฮะถือว่าเป็นคาเฟ่ที่สวยที่สุดอีกแล้วนะฮะทุกคนเพราะอะไรอ่ะดูสินั่งมองน้ำแต่แสงแดดมันจะร้อนหน่อยตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปมันก็จะร่มรื่นทันทีเลยตอนเช้าๆรับแสงอรุณจากดวงอาทิตย์วิตามินดีด็อกฮะทุกคน มานะฮะ สวยงาม อย่างที่บอกนะฮะ ช่องเราเป็นช่องเล็กๆ แต่เราภูมิใจมีโฆษณาเข้า 30-40 ตัวอุ้ยสินค้าเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น BMW L'Oreal นะฮะ L'Oreal ก็มานะฮะผ้าอนามัยอะไรก็ไม่รู้วันก่อนนะฮะ แล้วก็ หลายอย่างมากแม้แต่ละครช่อง 3 ก็มา โตชิบ้าโตโยต้าอีซูซุมาหมดประกันชีวิต AIA เนี่ยฮะ ดูที่สวยมากเลยทุกคนเอ้ย นะฮะฉะนั้นเนี่ยร้านรวงโรงแรมที่พักจงภูมิใจด้วยกันว่าช่องนี้เป็นช่องของพวกเราบอกต่อนะฮะเมื่อวานเจอร้านผลไม้สุขภาพตรงสี่แยกทางไปวัดชัยชุมพลตรงรถไฟสวนสมเด็จสวนเฉลิมพระเกียรตินะฮะในหลวงร.5 พระบรมราชานุสาวรีย์ในสวนเดินออกมาตรงนั้นเส้นทางรถไฟไปกันตังไงฮะที่จะเดินมาทุ่งสงรีสอร์ทนี่แหละ น้ำสุขภาพน่ารักมากอร่อยมากนะฮะมีน้ำส้มแล้วก็เลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นแนวแบบเมานม จะเป็นเมานม นะฮะเนี่ยทุกคนดูสิ มีที่ไหนละแบบนี้ นะฮะนี่ฮะ จิงโจ้น้ำเห็นไหมฮะ สวยงามมาก นะเราก็จะขึ้นไปอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ ร่มรื่นมากทุกคนอยากลงไปแช่ขาแล้วก็นั่งจริงๆเป็นสะพานได้จะดีเนาะทำตรงนี้เตี้ยๆก็ได้เนี่ยฮะ นะฮะทุกคน ตั้งสักสูงข้างบนก็ได้จะได้มุมสูงทั้งมุมล่าง นะฮะ สวยงามจริงๆนะฮะ นี่ฮะทุกคน มีขนมสอดไส้ด้วยนะฮะ ใช่ไหม นี่ฮะ ขนมสอดไส้ สวยงาม มีสับปะรดสี ร่มรื่น สวยงามครับทุกคนเอามาฝากนะครับ